จากที่ผ่านๆมาเพื่อนๆที่สั่งน้ำส้มควันไม้ของร้านเราไป แล้วมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าไม่มีวิธีใช้ไปให้ จริงๆแล้วเราทำโค้ดสำหรับสแกนไปดูวิธีใช้น้ำส้มควันไม้ให้อยู่นะ แปะอยู่ที่ขวดเลยค่ะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้มีประโยชน์เยอะมากเลย วิธีใช้จึงค่อนข้างเยอะ ตอนแรกเราคิดว่าถ้าทำแบบให้สแกนเข้าไปดูเนี่ย เพื่อนๆน่าจะดูรายละเอียดได้ครบกว่า แต่เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะไม่สะดวกสแกนเข้าไปดูวิธีใช้ เราเลยทำการปรับปรุงใหม่ให้จากคำติชมของเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ก็จะมีการทำสติกเกอร์ใหม่หมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้สติกเกอร์ใหม่ไปเนี่ย เราจะแปะวิธีใช้เข้าไปในสติกเกอร์ให้เลย เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ใหม่หมดเลยค่ะ เป็นสติกเกอร์กันน้ำด้วยค่ะ เปียกเลอะยังไงก็ไม่หลุดลอกแน่นอน แล้วก็ถ้าเป็นไม้สะเดาล้วนเนี่ย ก็จะมีคำว่าไม้สะเดาล้วนอยู่ตรงนี้เลยนะคะทำสติกเกอร์ไม้สะเดาใหม่ให้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้ายังได้สติกเกอร์เก่าอยู่ เราก็จะใส่วิธีใช้เข้าไปให้ด้วยแบบนี้เลย ตอนนี้ไม้สะเดาล้วนใกล้หมดแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบกดสั่งเข้ามาเลยนะ ไม้สะเดาล้วนตอนนี้หายากมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจกดที่ตะกร้าหรือทักแชทมาได้เลยนะคะ